Get your game on. Everybody now say one. Everybody now say five.
ไม่รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม เธอกำลังคิดถึงใคร
กูไม่ให้แซง
มาฮะวันนี้เขากับพวกเราไปเถอะอยากเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะ มีชาวแก๊งของเราไปแล้วนี่สมาชิกใหม่สมาชิกใหม่สวัสดีชาวช่องกูหน่อยดิ ฝากตัวด้วยชื่ออะไรบอกเขาไป
ชื่อว่าแล้วชื่อว่าแล้ว
<laughs> โอเคเลยตอนนี้เรากำลังจะไป งาน BM 13 กันนะฮะ Big Mountain ครั้งที่ 13 ของเรา เรากำลังเดินทางไป เราไปดูไปทางกันเลย ฮะถ่ายวิดีโอ
ถ่าย vlog ถ่าย vlog
วันนี้เราก็ ถึงชาวแก๊งแล้วนะ ไฟอาจจะมีเรามีไฟส่วนตัวอยู่
ขนาดอยู่ใกล้แสงนะยังไม่ขาว
อะไรติดหน้า อะไรติดหน้า
กูจะนอนแล้วกูรอพวกมึงอ่ะ อย่างงู้นอย่างนี้หนูถามว่าตอนนั้นแหละหรอมันก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
เรา
อยากจะเล่นแซงอยากจะแซงแม่สักที
กินก่อนดีกว่า
กูแซงไปปุ๊บอ้าวกูต่อหลังไปแล้ว
มา วันนี้เรากำลังจะเริ่มไปงานวันแรกนะ อะไรเนี่ยตากล้องกูไม่ไหวเลยโดนตบเบียร์ไป วันนี้เรากำลังจะเดินลัดป่าทางนู้นดูทางนู้น เราก็จะเดินไปดีกว่าเดี๋ยวมีเก้าอี้2ตัวเดี๋ยวเราไปดูที่งานว่ามีอะไรบ้างดีกว่า ตอนนี้เราก็ถึงหน้างานแล้วฮะรอ ริบแบนเข้างานได้แล้ว
เจ้าหน้าที่คอยแนะนำบอกทาง
เราไปเจอกันไหน
ด้านโน้นนะครับ
ก็แค่เธอบอกว่ารัก หรือช่วยพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึกดี หรือเธอพูดแต่เธอ
ไม่มองเศษฝุ่นแสนฉัน
อยู่ใกล้ๆยังรำคาญหนักหนา ยิ่งมันลอยไกลชิดสายตา มีแต่ทำให้คุณ
เธอหากวันใดก็ใกล้เกินไป อย่ามาใส่ฉันต้องการแค่เพียง แอบมาลอยแบมาข้างเคียง ไม่ได้หวังให้เห็น ในสายตา
แค่เธอบอกว่ารักสักคำ
ได้ไหม หรือช่วยพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึก
ก็เลยเธอพูดมาเลยว่าไม่รัก ที่เธอไม่เข้าใจไปเป็นแฟนกัน
แต่เมื่อไหร่
เวลาตอนไหนเอาไปจีบกัน พอรักกันให้ตลอดเธอรักกันให้ตลอดใครจะตายฉันหัวมัน ไปเป็นแฟนกันที่ฉันหัวใจ ไปขอได้ไหมไปรักกันไกลไกล โอ้มือไม่ไปเธอ เวลาตอนไหนเอาไปจีบกัน พอรักกันให้ตลอดเชิญรักกันให้ตลอด
พี่พลอยยอมได้ไงวะ ออกไปดิ
มือไม่ไปไปเธอเจ็บจนหัวใจจะขาดต้องมาปาดน้ำตา ทำไมต้องมาร้องไห้โฮ ทำไมต้องมาร้องไห้โฮ
ปล่อย
มือฉันให้จบกันไปจะตรึงจะยื้อไปเพื่ออะไรเมื่อเธอไม่ได้รักเธอไม่เคยรักกัน ฉันไว้ทำไม คนคนนี้ยังขอร้องได้ไหมปิดสว่างสงสารเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ฉันต้องตายด้วยมือของเธอ
ไม่รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม เธอกำลังคิดถึงใคร
อาจเป็นฉันก็ได้ก็ฉันคิดถึงเธอ เรายังมีใจตรงกันอยู่ไหม เราอาจจะ แต่ฉันก็ยังคิดถึง
My name is กา ลา
รักเธอแค่เธอแล้วไงคนดีพอที่ชีวิตที่มันห่วยแตกพอที่ความรักเลวเลวแหลกแหลกโยนทิ้งให้ใครรักไม่ต้องลืมมาเสียที ความไม่สวยมันเป็นของเราว่าเธอไม่เอาฉันเธอเป็นไร ไอเราก็เข้าใจ ว่าคนจะโดนยังไงก็คงต้องโดนแต่นอนละมงมันคงไม่ได้อะไร เจ็บอย่างเงี้ยมันต้องฉลองเพราะว่ารักมันห่วยนี้เพราะชีวิตมันห่วยนี้ ก็คนหนึ่งให้บ้านสักทีเพื่อความ
จงสุขสบาย
เราจะเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ แม้ฉันต้องเสียใจ แต่ฉันจะรับไว้เองและอย่างน้อย เธอก็ทำให้ฉันรู้ว่ามันมีความสุขยังไง ได้เป็นคนที่เธอเคยรักก็ดีแค่ไหน ฉันต้องยอมเข้าใจ เกิดมาแค่เพียงได้รักกัน สุดท้ายไม่เป็นอย่างฝันฉันยอมทำใจ เกิดมาแค่เพียงได้รักกัน สุดท้ายชีวิตของฉันก็ไม่มีใคร คนอยู่กับนิสัยแย่ๆชอบคนที่ยิ่งใหญ่
ระวังจะเสียใจ
ว่าเธอรู้
รู้ในความหมายของน้ำตา แม้ตอนสุดท้ายต้องเลิกลา ไม่ใช่ความผิดของใครแต่วันนั้นเราอยาก
และมันไม่ใช่ความผิดของใคร แต่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจ ในความรัก
ให้เธอทิ้งไว้อยู่ในใจเธอแล้วกัน รักที่มีจากฉัน
ทิ้งมันไว้ที่เก่า เอาไว้ที่เดิมเพื่อวันหนึ่ง
หากเธอต้องไป เหลือใคร เธอยังเหลือฉันอยู่ ให้รู้ว่าเธอนั้นมีฉันอยู่ในใจ
รักที่ได้จากฉัน
เร็วขึ้นดี
เออไอ้เหี้ยคิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดน มันไม่ได้ยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ ผิดจริงๆ ไม่ได้ยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว
พยายามลืมเธอลบล้างความเสียใจ ไม่อยากต้องเป็นคนคอยเจ็บช้ำอยู่เรื่อยไป ฉัน รักเธอมากเท่าไร เธอไม่เคยเข้าใจ คงจะไปจนรักไว้ไม่ได้ และฉันก็ยังคงทนทรมานขึ้นทุกที และฉันต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน ไม่อยากให้รักนั้นคอยทำลายให้รักทุกวันเรื่อยไป อยากเท่าไรฉันต้องทำให้ได้บอกตัวเองช่างมันเถอะ
อยากเท่าไรฉันต้องทำให้ได้
ร้องไปสักเท่าไร
เธอไม่เคยเข้าใจ อยาก
ที่ให้ฉัน
ทำให้เราบอก
ใจเอ๋ย ใจเอ๋ย ทำไมจะไม่จำ ทำไม
เจ็บไม่จำ ยินดีเสียไปน้ำตาฉันไม่ได้ไหลเพราะฉันรักเธอจนหมดใจและฉันรักเธอมากเท่าไร
และบอกตัวเองจะรอเป็นความสุดท้าย เราจะไม่ตาย เราไม่ตายร้องไห้มันจนหายแล้วเธอจะรู้กันอีกครั้ง และตอนสุดท้ายครับขอบคุณมาก จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยอมป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาที
จะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะคิดไม่ห่างไกลไม่ไป เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการ
ฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ ฉันจะรักเธอไม่ว่าไม่เมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอ จะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล ฉันจะรักเธอไม่ว่า เมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ เพียง คน เดียว
Game. Everybody now say one. Everybody now say five. แค่ใจทุกคนจะเป็นหนึ่งชัยชนะมีเพียงหนึ่ง That's right. Everybody now say one. Everybody now say five. ใครคนหนึ่งเท่านั้นจะเป็นหนึ่งชัยชนะมีเพียงหนึ่ง That's right. คนทุกคนจะเป็นไม่อย่าง เธออ่อนแรงนะ เธอขาฉันฝากข้อความฝากบอกเธอ ก่อนหลับฝันให้มองพระจันทร์เพียงความสัมพันธ์ที่ส่งคือเธอ
ขอให้ยกมือ เอาขอให้รวยก็แล้วไปละขอให้ยกมือขึ้น ไปไหน แต่ตัวเองก็มีกิ๊กละขอให้ยกมือขึ้น เขาแล้วไม่โทรมาแต่ก็ยังเฮฮาละขอให้ยกมือขึ้น ถ้าผมไปเจอคนใหม่ละขอให้ยกมือขึ้น
เพลงนี้ครับน้องๆสำหรับวัยรุ่นที่ยังไม่มีเมีย ขอเสียงคนยังไม่มีเมีย และขอเสียงสาวๆที่ยังไม่มีเมียใครหน่อย
ไปเมียมีเมียพี่ต้องมาเพราะเมียใหม่มาก็เพราะว่า เอ๊ะ เอาเมียมีเมียพี่ต้องไป นี่เมียไม่มานะก็เพราะ ก็บอกว่าเมียไม่มีโย่โซสเปคแมน อยากจะเช็คแทน เปิดเพลงดังดังให้เพลงฟัง แล้วมันหยุดไม่ได้จะขาดใจตายจะทำยังไงไม่มีเสียงดนตรีดังแทนยาวตามลำโพงดัง มันก็ให้ทันทีรู้สึกแปลกไปยังไงก็ไม่รู้
จะขาดใจตายจะไม่มีเพลงเก่า
เต่าเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจรเธอเป็นคนงามเกินความใฝ่ฝันคู่เคียงกับฉันลึกเป็นเด่นพูน โอ้ยหา หากันบ่ได้ ดอก เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงที่งามกับดวงตาเธอเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอใกล้กับฉัน บ๊อบบ๊อบ หากัน บ่ได้ดอก อาการมันเป็นยังไงอ่ะมันเดินมันสบาย มันมีอะไรในใจ
ควายจะดีแล้วเบาแล้วมึงอ้วกแตกกระจายนะไอ้ห่ากูกลัวมึงตาย ของเพื่อนอย่าหาว่ากูน่ะเข้ามาซื้อ แต่พอรักอย่าหาว่ากูเป็นหมากระเดือก ผิดหวังอะไรอยากให้มึงรู้
จะไปไหนก็ตาม เส้นทางที่ทุกชนอาจต้องมีสักคนเดินเคียงกันไป เพื่อนกันกอดคอไปด้วยกันจะไปไหนก็ตามไม่เก เมาเอาไหม เอาเมาเอาไหม
เรื่องที่อยากคอยเธอทำคือ เมื่อฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อน ทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูใหม่ รู้แล้วที่ชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลองรักฉันใหม่อีกครั้ง
ใครแม่งบอกชีวิตเหมือนในละคร เอ้า ได้ก็รักนางเอเรอย่างไรก็รักนะหน้าตาเป็นตัวกำหนดเวลาให้ตัวยังไงกันว่าอยากจะเป็นตัวพ่อแต่เขาได้กินให้เป็นตัวร้ายใครจะรู้ว่าตัวสักกันรักทางสีดามาพอเท่าไหร่ถึงใครก็รักจริงไม่ใช่สลิงไม่ใช่สตันเดือใหญ่กันลิโป้นางเอกเราโฆษณาสำคัญ โอ้พังมาดีไม่มีคนดูให้ใจถ้าเธอสึกจริงนะต้องถูกต้องแพ้เลยไหมจะมองใจจะมองว่ามันต้องกูดีว่ามึงยืนออกมาก็อยู่ไม่หาว่าโจรป่าโตรักมันโตความรักของกูยังมันเจียงเจียงเจียงกันไปไม่เดี๋ยวกูเล่นไม่ทันจะรีบไปไหนสงครามจบกูยังต้องอีกครั้งมึงคิดว่ามึงรักเธอเท่าไหร่กูมากกว่าพันครั้งแต่ยอมตายมีการให้รักก็ใจดีเธอชนะกันได้ขอเป็นพระเอกสักที ไม่แต่ในนิยาย งั้นผู้ชายฉันก็ต้องเจ็บใจ Thank you, thank you.
อยู่ในโลกของลมมาเพราะฉันนั้นโคตรเจ็บโคตรเคกับคำต้องตามของเธอขอให้เธอรักกันดีๆอยู่ในโลกของเราเวทีจบแล้วขอให้โชคดีจบแล้วขอให้โชคดีส่งอย่างแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งอย่างแบดแซดยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอต้องแบดบอยส่งอย่างแบดแซดยังบ่อยปล่อยเธอไปกันไม่รู้คือปล่อย
ไอ้คนฉัน หัวใจของฉันนั้นเป็นอย่างไร ไม่ว่ากี่ครั้งกี่ครั้งรักใครกี่ครั้งเอาก็รักฉันก็วันนั้นต้องถูกรักอยากให้มีสักคนที่มันยากสักคนนะที่เดิมรู้เราไม่มาเสียรักตัว ฉันยังไม่เข้าใจ ฉันแค่รักเธอ
ไม่เหมือนสบายนะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ตายแต่เองเสียตาคนใจแต่ว่าไม่เสียใจไว้เพราะว่าคนใจ
นี่ก็จะแต่คงไม่ขับแต่คุณไม่ไม่ให้ขับ
แต่วันนี้ก็ฝากเพลงจากต้องแฟนกันจากต้องแฟนกันจากกันสวยกันนะอีสาน